วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องทศนิยม สองตำแหน่ง สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วิชานี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่าซึ่งต่อจากเรื่องเมื่อวานเลย เมื่อวานเราเรียนไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนทศนิยมสองตำแหน่งนะคะอ่าคุณครูถามนักเรียนก่อนเลยว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคืออะไรอ่ามีใครตอบได้บ้าง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ อ่าก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มีเลขโดดหลังจุดทศนิยมหนึ่งตัว เลขโดดหลังจุดทศนิยมแสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนในสิบส่วนเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาส่วนที่ระบายสี ส่วนในช่องเล็กๆได้แบ่งถูกได้ถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนอ่ามีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วนในหนึ่งร้อยส่วนหรือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยแสดงด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะอ่ามาดูข้อถัดไป มีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนคะนักเรียนอ่าลองนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีส่วนที่ระบายสีห้าส่วนในหนึ่งร้อยส่วนหรือเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยแสดงด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เขียนเป็นตัวหนังสือ ได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ อ่าข้อถัดไปเลย มีส่วนที่ระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีส่วนที่ระบายสีแปดส่วนในหนึ่งร้อยส่วน หรือเขียนในให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้ก็คือเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยแสดงด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปด เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ ข้อนี้ มีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนคะ เราก็นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีส่วนที่ระบายสี เก้า ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วน หรือเศษ เก้า ส่วน หนึ่งร้อย แสดงด้วย ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ พิจารณาส่วนที่ระบายสี จากรูปมีส่วนที่ระบายสีมากกว่า ศูนย์จุดสาม แต่น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าส่วนที่ระบายสีแสดงด้วยจำนวนใด จึงได้แบ่งรูปเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าเท่ากัน ดังรูปนี้เลยนะคะ จากรูปนะคะ มีส่วนที่ระบายสี ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดศูนย์หก แสดงด้วย ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดสามหก เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็เขียนได้ว่า ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดสามหก มีเลขโดดหลังจุดทศนิยม สอง ตัว ศูนย์จุดสามหก เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ อ่ามาดูกันนะคะนักเรียน ศูนย์จุดสามหก ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ จะมีเลขโดดหลังทศนิยม สอง ตัว เลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่หนึ่ง ก็คือเลขอะไรคะนักเรียน อ่า ก็คือเลขสามนะคะ เลขสาม ตำแหน่งที่หนึ่ง ส่วนเลขโดดตัวที่สอง ตัวที่สองก็คือเลข เลขอะไรคะ เลขหก อ่า เลขหกตัวนี้ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะ ส่วนที่ระบายสีนักเรียนสังเกตสีส้ม ส่วนที่ระบายสีนะคะจำรูปภาพเต็มๆก็จะมีด้วยกันสามรูปภาพ กับอีกกี่ส่วนคะ สามรูป หนึ่ง สอง สาม สามรูปกับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ส่วนในสิบส่วนนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า สาม เศษเจ็ดส่วนสิบ หรือเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้ว่าเศษสามสิบเจ็ดส่วนสิบนะคะ แสดงด้วย สามจุดเจ็ด อันนี้ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม สามจุดเจ็ด เขียนเป็นตัวหนังสือได้ก็คือ สามจุดเจ็ด นะคะ มาดูสู่รูปส่วนที่ระบายสีสีฟ้า สีฟ้านี้นะคะก็จะมีรูปเต็มๆด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สามรูปเหมือนกันเลย ส่วนที่ระบายสีได้แบ่งส่วนออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกัน ใน หนึ่งร้อย ส่วนเนี่ยระบายสี เจ็ดสิบ ส่วนนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า สาม เศษ เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สามร้อยเจ็ดสิบ เศษ สามร้อยเจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แสดงด้วย อันนี้ให้เขียนในรูปของทศนิยมนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า สามจุดเจ็ดศูนย์ สามจุดเจ็ดศูนย์ เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็จะได้ว่า สามจุดเจ็ดศูนย์ จากรูปพบว่ามีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน อ่ะ ส่วนระบายสี ส่วนที่ระบายสีสีส้ม และส่วนที่ระบายสีสีฟ้าเนี่ยเท่ากันนะคะ แสดงว่า สามจุดเจ็ด เท่ากับ สามจุดเจ็ดศูนย์ นะคะ นักเรียน ในทำนองเดียวกัน ยี่สิบหกจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะคะ เพราะว่า เจ็ด ตัวนี้นักเรียนสังเกตนะคะ สามจุดเจ็ด เท่ากับ สามจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยค่ะ ที่เท่ากันเพราะว่า เจ็ด เจ็ด ตัวนี้กับ เจ็ด ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งเป็นยังไง เป็นยังไงคะ ตำแหน่งเดียวกันนะคะ เราแค่เพิ่มแต่ตำแหน่ง สามจุดเจ็ดศูนย์ นี้เราแค่เพิ่มศูนย์มานะคะ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนั้นสามารถเขียนเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งได้ โดยเติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่ง ตัว สามจุดเจ็ด อันนี้คือทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่เราเพิ่มศูนย์มา หนึ่ง ตัวต่อท้าย ก็จะกลายเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งเลยนะคะ พิจารณาส่วนที่ระบายสีกันต่อเลย ส่วนที่ระบายสีแสดง ก็คือในภาพนี้ก็คือแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กับอีก ยี่สิบเก้า ส่วนใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อย หรือ หนึ่ง เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อย แสดงด้วย หนึ่งจุดสองเก้า หนึ่งจุดสองเก้า เขียนเป็นตัวหนังสือ คือ หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ เราจะด้านหลังจุดทศนิยม เราจะอ่านเลขเรียงตัวนะคะ ในทำนองเดียวกัน สามพันสี่ร้อย เศษ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย หรือ สามสิบสี่ เศษ สิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย แสดงด้วย สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้า สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้า เขียนเป็นตัวหนังสือ ได้ว่า สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้า นะคะ นักเรียนเอามาดูแบบ เรียนเติมคำตอบนะคะ อันนี้จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ หกสิบ นะคะ นักเรียน ให้นักเรียนเปิดดูหนังสือไปด้วยเลยนะคะ ตอนที่หนึ่ง เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ได้ถูกแบ่งออกทั้งหมดกี่ส่วนคะ หนึ่งร้อย ส่วน ได้ถูกแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ ซึ่งส่วนที่ระบายสีนะคะ นักเรียนสามารถนับได้เลยว่ามีทั้งหมดกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งแถวจะมี สิบ ส่วนนะคะ สิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ จะมีทั้งหมด สิบสี่ ส่วนที่ระบายสีจะมีทั้งหมด สิบสี่ ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ เขียนในรูปของตัวเลขได้อย่างไร อ่ะ ให้นักเรียนเขียนก่อน เขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขทศนิยมค่ะ สองตำแหน่งนะคะ อย่าลืมเขียนให้อยู่ในรูปจุดทศนิยม สองตำแหน่ง อ่า ได้คำตอบหรือยัง พอเขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของตัวหนังสือด้วยนะคะ อ่า ข้อหนึ่งเสร็จกันหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ครูเฉลยแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำตอบก็คือ เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปตัวหนังสือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไม่ใช่ สิบสี่ นะคะ นักเรียนเราจะจำนวน จุดทศนิยมด้านหลังเราจะอ่านเรียงตัวนะคะ มีใครถูกไหมคะนักเรียน มาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อที่สองนะคะ จากตารางส่วนหนึ่งร้อย จากตารางนี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็นทำไม ข้อที่สอง จากตารางนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเหมือนกัน ส่วนที่ระบายสีกี่ส่วน ในหนึ่งแถวก็จะมีด้วยกันสิบช่องนะคะ สิบ แล้วนับไปอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นับต่อเลยค่ะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ส่วนที่ระบายสี ห้าสิบแปด ส่วนในหนึ่งร้อยส่วนนะคะ เราก็นำเศษ ห้าสิบแปด ส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม เขียนตัวเลขให้อยู่ทศนิยม ทศนิยมได้อย่างไร พร้อมกับเขียนเป็นตัวหนังสือด้วยนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดห้าแปด นะคะ ตัวเลข ศูนย์จุดห้าแปด ตัวหนังสือ ศูนย์จุดห้าแปด ถูกกันไหมคะนักเรียน อ่า นักเรียนเข้าใจไหมคะ เอามาดูตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองเขียนในรูปทศนิยม จากโจทย์ทั้งหกข้อที่โจทย์ให้มาอยู่ในรูปของเศษส่วนใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนจากในรูปเศษส่วนให้เปลี่ยนไปให้ไปให้เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เศษสี่ส่วนหนึ่งร้อย เขียนตัวเลขนะคะลูก เขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลข เขียนได้อย่างไร เขียนทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ยที่เราเรียนไป สองตำแหน่ง สี่ เศษสี่ส่วนหนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ ตอบก็คือเขียนได้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่า มีใครตอบถูกไหมคะ อ่า มาดูข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สอง เศษหกสิบสองส่วนหนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์ ศูนย์จุดหกสอง นะคะ ข้อที่สาม เศษ แปดสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปทศนิยม ได้อย่างไรคะ ศูนย์จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดแปดเก้า นะคะ อ่ะ ข้อที่สี่ เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม ได้ไหมเอ่ย อ่ะ ลองเขียนก่อนนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะคะ นักเรียน เขียนกันทันไหมคะ เอามาดูข้อที่ห้าค่ะ เศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย เศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยนั้นเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมจะได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ถูกกันไหมคะ เอามาดูข้อที่หก ข้อสุดท้ายแล้ว เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ คำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะ อ่า มีใครถูกหมดไหมคะ อ่า นักเรียนลองอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยด้วย